สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยค่ะมีความยินดีนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนมแม่การเลี้ยงดูคู่เรียนรู้ที่ประสบความสำเร็จค่ะและวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษสองท่านนะคะมาอยู่กับเราแล้วค่ะคุณแม่คนสวยคนเก่งนะคะคุณแม่ลูกสองที่ให้นมแม่ไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะคุณแม่ลิซ่าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้ลูกๆอายุเท่าไหร่บ้างคะ
โอ้คนโตลูกสาว เก้า ขวบแล้วนะคะ คนเล็กลูกชาย
อืม
ห้า ขวบแล้วค่ะ
ค่ะคำถามเข้าสู่เรื่องนมแม่เลยว่าลิซ่าให้นมแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะคิดว่าการให้นมแม่เนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไหม
อุ๊ย คุ้มค่ามากค่ะ เพราะว่าประโยชน์มากที่สุด แล้วก็น่าจะประหยัดที่สุดด้วย เพราะว่าเราคือโรงงานไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะแล้วก็ลูกได้ดื่มนมเป็นวัคซีนประจำวัน
อืม
แล้วก็ เอ่อ ได้กอดกันด้วยอะ มันได้หลายเด้งมากเลยค่ะอืม
อืม ค่ะได้ประโยชน์ทั้งกายใจเนาะ
ใช่
ค่ะแล้วเรื่องพัฒนาการของการเลี้ยงดูคู่เรียนรู้เนี่ยเป็นไงบ้างคะได้เสริมอะไรให้เด็กๆบ้าง
ค่ะคือลิซ่าจะพูดเสมอว่าการเป็นแม่เนี่ยมันมาพร้อมกับหน้าที่ในการที่จะเลี้ยงดูเขายังไงให้เขาดีทั้งกายและใจ เพราะฉะนั้นการที่แบบเริ่มด้วยการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อะ มันก็คือเหมือนให้ต้นทุนชีวิตที่ดีเขาแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ให้นมอย่างเดียว
อือฮึ
เราก็ต้องให้ความสัมพันธ์กับเขาด้วยแน่นอนว่าตอนนี้เขายังเด็กอ่ะ
อืม อืม
เขาต้องการมากเลยพ่อแม่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เวลากับเขาเยอะค่ะ ทำงานเสร็จปุ๊บ
อืม
หลังจากอ่านข่าวเวลาเป็นของลูกเลย ทำอาหารกันกินข้าวเล่นกันสอนการบ้านจนกระทั่งเขานอนอ่ะ
อือฮึ
เหนื่อยแต่มีความสุขมาก
เห็นด้วยค่ะคุ้มค่าที่สุดเลยเนาะอืม
อืมใช่
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นและชัดเจนนะคะเรามีผู้เชี่ยวชาญมาอยู่กับเราด้วยนะคะศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงศิราพรสวัสดิวรนะคะจากมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลอล่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมานะคะหลายๆคนก็คงจะประสบปัญหาในยุคโควิดเหมือนเหมือนกันเนาะเรื่องของนมแม่ก็เหมือนกันค่ะคุณหมอคะสถานการณ์เป็นไงบ้างคะทั้งประเทศอื่นๆแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยน่าจะโดนหนักเหมือนกัน
อืมใช่ใช่ อ๋อในช่วงโควิดต้องบอกว่าเอ่อการได้รับนมแม่ลดน้อยลงเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ปกติเนี่ยมันก็ประมาณสักเกือบหมดนะนะคะที่ได้นมแม่ก่อนออกจากโรงพยาบาลนะนะคะตอนนั้นเหลือแค่สักแปดเปอร์เซ็นต์เอง
โอ
ลดลงไปเยอะมากที่โรงพยาบาลเด็กเนี่ยนะคะ
้
ค่ะ
อาจารย์ทางเอ่อทารกแรกเกิดก็สรุปทบทวนมาอย่างแล้วอย่างดีแล้วค่ะว่าไม่ต้องแยกแม่แยกลูกแม่ที่อาการไม่มากเนี่ยสามารถให้แม่กับลูกอยู่ด้วยกันได้และให้นมแม่ได้ก็ใส่แมสนะคะล้างมืออุ้มลูกกินนมพอกินนมเสร็จก็อย่าไปไออย่าไปคุยอย่าไปหอมอย่าไปกอดนะคะกินนมเสร็จแล้วก็วางไว้ในคลิปแล้วก็ตัวเองก็อยู่แยกก็แค่ระยะสั้นๆที่ยังมีเชื้ออยู่แล้วก็กินยา
อืม ค่ะ ก็ใส่แมสเสีย ล้างมืออา ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อแต่ถ้ากินยาเนี่ยก็อาจจะเอ่อลำบากก็ต้องกินยาที่สามารถให้นมลูกได้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะเราก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของประโยชน์ของนมแม่ในเด็กอายุต่ำกว่าสามปีค่ะอันนี้ต้องขออนุญาตให้คุณหมอช่วยขยายความนิดนึงว่ามันมีประโยชน์มหาศาลอย่างไรบ้างค่ะ
อืม นมแม่เขาตอบโจทย์ของการทำให้เด็กเนี่ยมีต้นทุนของ การเติบโตของสมองที่มันวิเศษสุดจริงๆ สารอาหารเหมาะสม สาร ดี เอช เอ ที่บอกว่าโฆษณานมผสมว่ามีเนี่ยแต่ในนมแม่เขามีพร้อม
ค่ะ
แล้วก็ทำงานได้เต็มที่
อืม
แล้วก็นอกจากสารอาหารดีแล้วภูมิคุ้มกันค่ะ ถ้ากินนมแม่แล้วเนี่ยลูกก็จะแข็งแรงไม่ค่อยป่วยบ่อยนี่ก็เป็นแค่
ใช่
แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
จะ จะตัวชี้วัดคือตอนไปโรงเรียนค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้าง
ค่ะ
ช่วงเข้าโรงเรียนน่ะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมเชื้อ
อ่า
เอาจริง ๆเด็ก
อ๋อ
อืม
บ้านนู้นบ้านนี้ก็บางคนก็เป็นหวัดมา บางคนก็เป็นอะไร โอ้ ยิ่งโรคช่วงหน้าฝน พวกโรคทางเดินหายใจ
ค่ะ
จะเห็นเลยว่าเด็กแบบไอค่อกแค่กกันมาก
ใช่
แต่ว่า
เออ
ก็รู้สึกว่าลูกเราก็ไม่ได้ป่วยหนัก
หายหายเร็ว
คือมันมีบ้างตามฤดูกาล เดี๋ยวก็จะหายเร็ว
อ่า ค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งเลยค่ะ อาหารสมอง คือนมแม่นี่เป็นอาหารสมองอย่างไรบ้างคะหมอ
อ๋อ โอ้อาหารสมองคือตัวนมแม่เนี่ยสารอาหารโปรตีนไขมันไขมันคาร์โบไฮเดรตต่างๆเนี่ยมันเหมาะใช่ไหมคะโดยเฉพาะไขมันนะ
ค่ะ
แล้วก็อาหารที่สำคัญคือเวลาให้นมแม่เนี่ยแม่เขาโอบกอดใช่ไหมคะมีการกระตุ้นระบบฮอร์โมนต่างๆที่ทำให้เกิดความสดชื่นเวลามีความสุขสมองมันก็เบิกบานไปหมดเนี่ย
ค่ะ อืม ฟินใช่ไหมคะ ฟิน
ฟินเอ่อเพราะฉะนั้น
<laughs> ใช่ใช่ใช่
คือแล้วโดยเฉพาะตัวไอ้
<laughs>
myelin sheath หมายถึงไอ้สมองเนี่ยเวลาเขามีเซลล์ใช่ไหมแล้วเวลาเขาจะเกิด
เชื่อมต่อกัน
มี
เชื่อม
ประสานค่ะ
ปลอกอะไรใช่ไหมคะ?
ต่อกันเนี่ย อาหารในนมแม่เนี่ยมีไขมันที่เหมาะสมมากทำให้ไอ้เชื่อมปลอกเนี่ยมันแข็งแรงแล้วก็รวดเร็วมันเวลาเด็กเขาได้รับการเรียนการรู้อะไรต่างๆประสบการณ์เขาเนี่ยปุ๊บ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 
ค่ะ โอ้โฮพัฒนาการจะแบบ
ไปละ มันเร็ว
ค่ะ
สมวัยค่ะ
อ่า
อ๋ออืม
ซึ่งสารอาหารตั้งต้นตรงนี้อยู่ในนมแม่ทั้งหมด
นมแม่ทั้งนั้นเลยเหมาะสมที่สุดในช่วง
ว้าวค่ะ
ค่ะ
ระยะแรก
ความนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยมี day care นมแม่
อ
คือ
อ๋อ
ืม
อะไรคะ
เด็กแคร์นมแม่คือเราดูแลเด็กที่ยังกินนมแม่อยู่นะคะแล้วเราก็จะบอกแม่ว่าเขาไม่ทำไปทำงานเขาเอานมมาให้เราได้แล้วเราเจ้าที่ก็จะเป็นคนเอานมป้อนนะคะหรือคือเรากำลังจะส่งเสริมให้ช่วยกันทำ
ว้าว ดีจังเลยค่ะ
day care ที่ให้ความสำคัญกับนมแม่นะคะซึ่งตอนนี้ภาคโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขทำได้เยอะแต่ด้วยความที่แม่พอเครียดใช่ไหมทำงานน่ะออกทำงานปุ๊บนมก็จะเริ่มแห้งเริ่มน้อยใช่ไหม
อืมค่ะ ไม่มีเวลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอยู่ใกล้บ้านค่ะก็อยากอยากจะให้รัฐบาลใหม่เนี่ยนะคะช่วยกันรณรงค์นะคะ
อืม
อืม
สร้าง day care ใกล้บ้านใกล้ชุมชนถ้าจะรักษาคนประเทศต้องมาลงทุนที่เด็ก
ค่ะ ใช่ นี่ต้องลงทุนที่คน
อืม
ใช
นะ ให้ค่นมีคุณภาพ
ใช่ก็ต้องมาสร้างตั้งแต่สามปีแรกเนี่ยสำคัญมาก
อาเริ่มด้วยนมแม่นี่แหละ
อืม
ใช่
ค่ะ
นะคะแล้วจะได้ไม่ต้องไปแบบไปรักษาไปป่วยกันตอนอายุมากขึ้น
ฝากคุณลิ ใช่
เพราะว่าเราก็ได้ภูมิคุ้มกันที่ดีตั้งแต่เด็กนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ทีนี้พอเรามีนมแม่เนี่ยจะเสริมในเรื่องของการเลี้ยงดูคู่เรียนรู้ได้ยังไงบ้างคะ
เขาทำให้ต้นทุนสมองดีเขาก็มีการศึกษานะว่าถ้าแค่กินนมแม่แล้วเนี่ยเด็กเขาจะมีพัฒนาสมองเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
ปรากฏว่าเรื่องของ ไอ คิว เนี่ยโดยเขาตัดปัญหาว่าอาชีพไม่เหมือนกันเป็นอะไรอายุไม่อะไรความแตกต่างทางเศรษฐกิจสังคมไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ไอ คิว ก็จะต่างกันประมาณ หนึ่งจุดถึงเก้า จุดขึ้นกับ study ที่ออกมา
อืม
คือ
ก็ถือ
นมแม่เป็นอาหารสมองที่แท้ทรูอืม
นมอาหารที่ที่มีการยืนยันโดยการศึกษาแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่ามีให้นมแม่และบวกแม่ให้การเลี้ยงดูที่เหมาะสมด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
อันนั้นคือสิ่งสุดยอดและเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นกับเด็กทุกคนืนะคะ
อ มแบบไหนล่ะคะที่ว่าเหมาะสมเนี่ย
อืม
เวลาเรากินลูกกินนมเนี่ยต้องคุยใช่ไหมต้องเจาะแจ๊ะต้องลูบตัวเพราะเด็กเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะคะทางเข้าของการรับรู้คือประสาททั้งห้าตาที่แม่มอง
ค่ะ อ๋อลูบหัวสบตา ค่ะ อืม
จมูกที่แม่ดมลูกนะคะหูได้ลูกได้ยิน
ค่ะ เออ
สัมผัสที่ลูกได้เนี่ย
ค่ะ
พอพอดีเข้าไปปุ๊บในประสาทในสมองเส้นประสาทก็ตุ๊บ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 นะคะ
อืม
เมื่อการตุ๊บตุ๊บนี่คือทำถนนให้มันแข็งแรงแล้วเชื่อมต่อได้เร็วขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือนมแม่เนี่ยเข้ามาแบบนี้จริงๆมาเป็นแพ็กเกจ
อ๋อ
ซึ่งคนจะทำได้คือแม่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้มันทำอะไรเกิดขึ้นมันทำให้เด็กมีความรู้สึกมั่นใจความรู้สึกเป็นตัวตนเริ่มเกิดขึ้นสายสัมพันธ์กับคนเนี้ยเริ่มเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการที่เขามีความมีสายสัมพันธ์มีตัวแม่อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดความเป็นตัวตนขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นฐานของการที่จะสร้างตัวตนซึ่งการสร้างตัวตนในเด็กเนี่ยจะสมบูรณ์ที่อายุประมาณสามปีแต่หลังจากนั้นเนี่ยตัวตนจะทำงานได้ดีพัฒนาได้ดีเนี่ยมันอยู่ที่การสร้างให้เด็กรู้สึกมี self มีความภูมิใจฉันทำได้ฉันไม่ถูกดุฉันไม่ถูกห้ามนั่นคือการสร้าง
ค่ะ อืม
self esteem
อา ค่ะ
self esteem เนี่ยจะเป็นถ้าเกิดการเลี้ยงดู no ไม่ตีหยุดนะคะ
อืม
self esteem ไม่ได้เกิดขึ้นมันก็ไปต่อไม่ได้เพราะใน
ค่ะ
อืม
สามปีเนี่ยเป็นช่วงฐานเป็นช่วงต้นทุน foundation ของการนั้นถ้าแม่เข้าใจนะคะเลี้ยงดูเด็กอยู่กับเขาเด็กเกิด
ค่ะ
trust และเด็กการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีเกิดตัวตนขึ้นนี่คือ
ค่ะ อืม
ต้นทุนที่จะก้าวต่อค่ะ
ลงลึกอีกนิดนึงค่ะที่คุณหมอบอกว่าแม่ต้องรู้จักคุยกับลูกเออ
อืม
อ๋อ
ถามคุณลิซ่าก่อนเลยตอน
เออใช่
ค่ะ
ที่คุณลิซ่าให้นมลูกอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
คุยกับลูกไหม
โอ้ คุยตลอดเลยค่ะ มีความสุขมาก
เออ
เป็นยังไง
ค่ะ
โอ้ ดูดเก่งจังเลย อิ่มหรือยัง บางทีอยู่ในผ้าคลุมนม อย่างเงี้ย เราก็
ค่ะ
อืม
จะแบบไหน nose จมูกอยู่ไหน มือเล็ก ๆ มันจะออกมาแล้ว
อ่า
ปึง
เออ
อา อะไรอย่างเงี้ยไหน ear หูอยู่ไหน มันมาแล้ว ดึงแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมันก็
อ๋อเหรอ
ค่ะ
พยายามหาปฏิสัมพันธ์
อืม
เพราะว่าการให้
นะ
เออ
นมแต่ละครั้งมันก็ใช้เวลาไง ก็คู่เรียนรู้ อย่างเงี้ยค่ะเรียน
ค่ะ
อืม
รู้จากการจับหน้าแม่ หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ค่ะ
หรือเราร้องให้เขาฟัง
อืม
อืม
จ๊ะเอ๋ อะไรอย่างเงี้ย เขาตามวัย
ค่ะ
มันมันก็ทำได้ง่ายนะคะ
อืม
โดยบางทีเราไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไร
ค่ะ
อื
เลย แม่เนี่ยคือเป็นของเล่น
ม
ชอบคำว่าปฏิสัมพันธ์คุณหมอนึก
อืม
ค่ะ
ถึงที่คุณหมอเคยพูดถึงเรื่อง serve and return
อ๋อ
ค่ะ
มันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างคะ
คือ Serve and Return เนี่ยมันเป็นเทอมที่ Harvard มหาลัย Harvard เนี่ยนะคะเขาตั้งบอกว่าการการเลี้ยงดูเด็กเล็กๆเนี่ยนะเอ่อเด็กใช้พัฒนาการเอ่อประสาททั้งห้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเวลาที่จะทำให้เขาตอบสนองดีสมมติเด็กเขาสนใจอย่างเนี้ยเขาจับอันนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราเลี้ยงดูเนี่ยเราก็ดูจังหวะ
อืม
มองก่อนค่ะ
ค่ะ
อย่าเพิ่งพอเขาจับปุ๊บอ้าวหนูชอบนี้เหรออันนี้มันหินนะลูกนะนี่มันมีสีด้านนะคือรีบสอนเลยเนี่ยไม่ต้องนะให้เขาให้เขาแสดง
อืม
interest สนใจใช่ไหมคะแล้วถ้าเขาเขาสนใจเนี่ยเด็กเขาจะแบบนี้ฮะจับเสร็จแล้วก็จะไปเดินอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็กลับมาใหม่วนไปวนมาอย่างเงี้ยเราก็ดูจังหวะแล้วเราพอเห็นจังหวะเราก็เสริมต่อว่าอันนี้เป็นหินนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
มันแข็งไหมอันนี้ว่าต่อยอด
อืม
แล้วก็เด็กเขาจะสนใจตลอด เพราะทุกสิ่งคือสิ่งใหม่สำหรับเขา
ค่ะ
เขาจับนะดูเขาก่อนค่ะ
ค่ะ
เขาจะเจ็บบ้าง
ค่ะ
เขาจะล้มบ้างนั่นคือการเรียนรู้ เขาเสิร์ฟแล้วเขาสนใจ เราก็โอเคดูนะเขาเราก็จะ return ในการที่จะต่อยอดบ้างที่จะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้มากขึ้น
มีปฏิสัมพันธ์โต้ตอบกับลูกอย่างเหมาะสมโดยปล่อยให้ลูกนั้นเป็นผู้นำ
อืม
ใช่ แล้วก็ให้เขาให้เวลาเขานะคะหมอสังเกตเนี่ยว่าเด็กหลายคนทำแบบนี้นะคะพอเขาโตขึ้นน่ะเขาจะมีโฟกัส
ให้
และการสร้างโฟกัสในเด็กเนี่ยมันเป็นต้นตอของการที่ต่อไปก็จะควบคุมอารมณ์ความคิดเขาในการทำอะไรได้ดีขึ้น
อืม
ก็คือมา
ก็จะ
ค่ะ
ถึงเรื่อง executive function อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ลิซ่าเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพอนึกย้อนไปเนี่ยเออลูกชอบทำเรื่องไหนจนเป็นแบบว่ายอมให้เขานำได้ในเรื่องนั้นน่ะจริง
จริง ๆเขาก็ชอบวาดรูปกันชอบ
ๆ
อืม
แบบ
อืม
เล่นของเล่น เล่นอะไรที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ กล่องลังก็เล่นได้แบบเราก็ให้เขาเล่นก่อน
อืม อืม
แล้วเราก็ค่อยถามว่า
อืม
"หนูจะทำอะไรคะ
ค่ะ
อ่า ทำไมถึงทำแบบนี้ เอ๊ะ เราต้องใช้อะไร ต้องเอาผ้าเอาหมอนไหม?"
อ่าเด็ดอ่ะอ่า
ให้เขาคิดว่าเขาจะสร้างอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อย่างทุกวันเนี้ยเด็กลูก ห้า ขวบก็ให้ช่วยหุงข้าว
อื
อืม
เขาจะแบบอะ
ม
เราเอาข้าวอะไรดีวันนี้
อ่า
ข้าวกล้องไหมหรือข้าวขาวแต่เขาจะจำได้แล้วว่า
อ่า
อะ ถ้าข้าว สอง ถ้วยน้ำจะต้องแบบเพิ่มขึ้นมาเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาจะดูอะ
อืม
ปุ่มกดอย่างงี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือชอบมาก เขาก็จะนำแล้ว คุณแม่จะหุงข้าวใช่ไหม เดี๋ยวเทแลนช่วย มาเดี๋ยวเทแลนจะเอาเก้าอี้มา
โอ้
เขารู้
อืม
ทักษะชีวิต
ใช
อืม
่
จริงๆเลยนะ
จริงค่ะ
ใช่ถ้าเราสามารถจัดสภาพแวดล้อมในบ้านให้
อ่
อืม
เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกได้
า
อะไรงี้ เราก็เอาเต็มที่เลย
ใช่
ค่ะ
ลูก
นี่เดี๋ยวจะเข้าเรื่อง
ใช่
Yes Space
ค่ะ
อ่า
เลยคุณหมอก็จะ
อ่า
อ๋อ
อธิบายเพิ่ม
ใช่ Yes Space คือพื้นที่เราจัดให้เด็กที่เด็กจะสามารถจะเล่นจะทำอะไรได้ โดยที่จะห่างไกลจากโอกาสอันตรายต่างๆ จริงๆ แล้วการเลี้ยงเด็กเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีของเล่นเยอะจริงๆค่ะ เด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กๆเนี่ยเล่นกับธรรมชาติเล่นกับตัวพ่อแม่เล่นกับอวัยวะต่างๆเขาเนี่ยเราสามารถจัดการได้หมดและออกไปที่สนามค่ะ เด็กเล็กต่ำกว่า สาม ปีเนี่ยควรจะเจอแสงแดดอย่างน้อยวันละ สาม ชั่วโมง เพื่อให้ได้วิตามินดีให้ได้ออกเด็กก็ต้องการกล้ามเนื้อต้องแข็งแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กล้ามเนื้อใหญ่ต้องวิ่งต้องอะไร
อืม
ต้องลุ้นให้เด็กวิ่งเยอะๆค่ะกระโดดเยอะๆเอียงเยอะๆทุกอย่างที่จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงทั้งกล้ามเนื้อมัดใหญ่มัดเล็กเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ให้เขาลงเยอะถ้าเด็กสาม
อืม
ปีขึ้นไปเนี่ยขอ สาม ชั่วโมงเหมือนกัน แต่จะต้องมี หนึ่ง ชั่วโมงที่ต้องเหนื่อย ต้อง
<chuckles>
เอาพลังออก
วิ่งจนแม่เออเอาแบบอย่างนั้น
เออเอาให้โฮก
อื
เลย
แต่เด็ก
ม
ถ้าเรา
แรงเยอะจริง ๆ ค่ะ
ถ้าเราปลูกตรงนี้ได้นะ
อืม
ค่ะ
คะ สบายไปอีกนานเลยค่ะ
อืม
เอ็น ซี ดี ที่เป็นกันเยอะๆตอนนี้ก็จะลดลงเพราะเด็กมันถูกฝังชิปในสมองแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของ physical movement เนี่ยการเคลื่อนไหวนี่สำคัญมาก
เราต้องออกกำลังกาย อืม ค่ะ
มันมีเทคนิคเยอะมากเลยเนอะเวลาที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยตะกี้ที่คุณหมอพูดไปก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
อืม
serve and return เรื่อง yes space ซึ่งเป็นแบบแนวความคิดที่ไม่ได้ใหม่แต่ใหม่สำหรับประเทศไทยแล้ววันนี้เราเอามาฝากคุณก่อนใคร
อืม
ค่ะ
เลยอ่า นี่เราสามคนลาไปพร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
บ๊ายบาย